คลิปนี้เรามาเที่ยวฟาร์มโชคชัยเป็นจริงเป็นจังนะครับ เสียค่าเข้าด้วยนะฮะ คนผู้ใหญ่ 120 บาท เด็ก 70 บาทนะฮะ ปกติเราก็ได้แก่ซื้อของข้างนอกนะครับ แล้วก็กลับไม่เคยเข้ามา บรรยากาศเขาดีมากเลยนะครับ นี่นะฮะบรรยากาศ เห็นไหมครับ เขาทำ prop ให้สามารถที่จะถ่ายภาพได้หลายมุมเลยนะครับ แล้วก็มีสัตว์เลี้ยงนะครับ อันนี้นะครับเขาทำด้วยฟางข้าวนะฮะ แล้วก็เอามาย้อมสีนะฮะ
บรรยากาศดีนะ ฟาร์มโชคชัยนี่
พื้นที่เขากว้างใหญ่ไพศาลมากเลยนะครับ
ภูเขานะครับนี่
แล้วก็มีหลายมุมนะฮะ นี่เป็นสวนดอกไม้นะครับ ซึ่งก็เป็นสวนใหญ่เหมือนกันนะครับ ดอกไม้หลากสีนานาพันธุ์นะ ตรงนี้ก็เป็น prop ซึ่งเป็นฟางข้าวนะฮะ อันนี้ก็ดอกคอสมอสนะ มีทั้งหลากสี และก็ไกลๆนู่นนะครับ เป็นสีเหลืองนะครับ สวยงามนะ ตรงนี้เป็นที่นิยมของคนมาถ่ายภาพกันนะ มีทั้งนักท่องเที่ยวเห็นไหมครับ ตรงนู้นเป็นสีเหลืองนะฮะ มีทั้งนักท่องเที่ยวต่างชาติและคนไทยนะฮะ ส่วนใหญ่แล้วเราจะมารถกอล์ฟก็ได้นะ แต่ผมไม่แน่ใจว่าเราต้องจอดไว้ข้างนอกนะครับ แล้วก็เสียค่ารถกอล์ฟหรือเปล่านะครับ แต่ของผมเอารถเข้ามาเองเลยนะฮะ
รั้วไฟฟ้า
เข้ามาชมเราอยากจะหยุดที่จุดไหนนาน เราก็สามารถที่จะหยุดได้นะครับ อันนี้ก็บริการนักท่องเที่ยวเช่นกันนะ เป็นรถรางนะฮะ สวนเขากว้างใหญ่ไพศาลมากเลย อันนี้ก็คือต้นสโหนนะฮะที่เอาจิ้มน้ำพริกนะฮะเขาเอามาทำเป็นรั้วสวยๆเลยนะครับ ตรงนี้นะวัวยืนพร้อมที่จะให้รีดนมวัวแล้วนะครับ อันนี้ก็คือแม่พันธุ์นะฮะพร้อมที่จะรีดโชว์นะครับ พื้นที่เขาเยอะมากเลยนะครับ ฟาร์มโชคชัย อันนี้รถรางนะฮะออกไปรับนักท่องเที่ยวแล้วมั้งครับ นี่นะฮะ
เห็นไหมกิจกรรมเพียบ
มีกิจกรรมมากมายให้เล่นเลยนะครับ อันนี้ดอกทานตะวันก็มีนะฮะ แต่ก็อาจจะน้อยนะครับ แกะกำลังกินหญ้านะครับ นี่นะครับ สัตว์เผือกนะฮะ ตามราศีเลยนะครับ แต่ผมไม่ได้เรียงตามราศีนะ ขาดแต่ก็ปีจออย่างเดียวนะครับ ปีอื่นนี้มีครบเลยนะฮะ เห็นไหมครับ เป็นสัตว์เผือกนะครับ ตรงนี้มาดูงาช้างนะครับ คงจะมูลค่า อันนี้เป็นสัตว์สตาฟนะ สิงโตกับเสือนะครับ หลังจากตรงนี้นะครับ เราก็ออกไปที่นักขัดเหมือนเดิมนะ อันนี้คือเสือโคร่งขาวนะครับ ก็มีเสือโคร่งธรรมดาและก็เสือดำนะครับ ต่อไปก็ปีฉลูใช่ไหมวัว แล้วก็อันนี้ชวด ก็คือหนูขาวนั่นเองนะครับ เห็นไหมฮะ เกือบครบเลยนะครับ ขาดแต่ปีจอปีเดียว อันนี้คืองูเล็กนะครับ มะเสงนะฮะ และเราก็เดินชมรอบๆบริเวณกว้างขวางนะครับ นี่เครื่องบินเก่านะครับ สมัยโบราณนะฮะ เป็นของจริงนะ แต่ว่าเขาอาจจะปลดระวางแล้วนะครับ อันนี้เป็นบ้านที่คลาสสิกมากนะฮะ มีรถถังด้วยนะครับ อันนี้ก็คือรถจี๊ปนะฮะ ที่เขาเก็บ สะสมนะฮะ นี่ก็บ้าน น่าจะเป็นบ้านที่คุณโชคชัยเคยอยู่หรือเปล่า ผมไม่แน่ใจนะ เราต้องขึ้นลิฟต์ไปชั้น 3 ชั้น 4 นะครับ ซึ่งดูพิพิธภัณฑ์นะฮะ ชั้นนี้ก็เป็นดงพญาเย็นนะ นี่นะครับ รถไฟสมัยนั้นนะคะ แล้วก็หลักศิลาจารึกหรือสัตว์นะฮะ ที่ว่ามีอะไรบ้างในดงพญาเย็นนี้นะฮะ เข้ามาก็เยือกเย็นนะ ผมเดินอยู่คนเดียวนะครับ นี่นะครับ สัตว์ต่างๆที่อยู่ในดงพญาเย็นนะ ซึ่งปัจจุบันนี้ผมก็ว่ายังมีอยู่นะ สัตว์พวกนี้นะครับ หมูป่า อันนี้หมีนะครับ คอขาวๆนี่ไม่แน่ใจว่าหมีอะไรนะครับ นี่นะครับ คนควบคุมรถไฟนะครับ ดงพญาเย็นนั่นเองนะฮะ หลังจากนั้นขึ้นมาที่ชั้น 4 นะครับ ก็เป็นประวัติของเจ้าของที่นี่นะครับ คือคุณโชคชัยบูลกูลนะ ซึ่งท่านไม่อยู่แล้วนะครับ ปัจจุบันนี้นะ ก็ไว้เป็นตำนานนะ ใครๆก็รู้จักนะ อันนี้มุ้งอย่างนี้ผมก็เคยนอนนะครับ เห็นไหมฮะ สัตว์เลี้ยงเป็นเหมือนกับคาวบอย เป็นเหมือนกับชาติตะวันตกนะ ได้รับอิทธิพลมาจากชาติตะวันตกนะครับ อย่างนี้นะฮะ คาวบอยก็คือคนขี่ม้าเลี้ยงวัวนั่นเองนะครับ คือมีแต่ของแปลกตานะครับ เราสามารถที่จะเดินเหมือนกับชมมวยนะฮะ อันนี้ก็คือประวัติของคุณโชคชัยตั้งแต่ตอนเล็กๆยันวัยหนุ่มเลยนะครับ เขาก็จะมีภาพติดอยู่นะฮะ เพราะหลายคนจะรู้จักคุณโชคชัยบูลกูลอยู่แล้วนะครับ อันนี้ก็คือรถหรูของคุณโชคชัยนะครับ ที่ท่านเคยสะสมไว้นะครับ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ ว่าเราไปไหนกันต่อนะครับ ขอบคุณครับ ฝากติดตามช่องผมด้วยนะครับ